เข้าไปเข้า
เข้าดิ เอ้ยขอต้องวิ่งเข้าคนนึง เอาไปด้วยไปด้วยกันเออไปยกตี้ คนหนึ่งคนไปยกตี้ เออเนี่ยพี่ไปกับเอเนี่ย
แต่ว่าถ้าแม่งสี่คนที่แม่งยิงยับหมาเลยนะ
รอเชี่ยอะไรแล้วก็บังคับยิงได้ด้วยเออ อืมแล้วอือหือ แบบกูซูมได้ด้วย โอ้ยนี่ดาบดาบอยู่ตรงนี้เฮีย โอ้โห โอ้โหมี quest ด้วย เจอรถ ใครขับรถมากูยิง ใครไม่รู้อุ้ยโดนคนเรียบร้อยเกาหลีแตก <laughs> อ๋อเอถ้าเป็นคนมาที่ไม่ใช่บอทอะ แม่งขึ้นสีแดงมาเนี่ยลูกศรมาละ แม่งมีลูก
แต่ทีนี้เกมให้เล่น
ใช่แม่งเป็นลูกศรสีแดงเล็งเป้ามาเลยอะเนี่ยเนี่ยบอกเป้าเลยอะบอกตำแหน่งมาเลยอะ เข้าใจแล้วว่าหนียังไงก็ไม่พ้น มีคาอะไรอีกหนึ่งไอ้นี่ในน้ำ เบิดภูเขาเผากระท่อมเทล ได้คอนเทนต์แล้ว ไม่